นี่น้องเข้ามาเล่นบนโต๊ะท่านประธานได้ยังไง แหมดูท่าดูทางพ่อแม่ไม่น่าจะทำงานที่นี่ด้วย
จริงแก
ออกไปดีกว่าอย่ามาเล่นแถวนี้คนเขาจะทำงานอยู่
เมื่อกี้อะเด็กคนนี้อะค่ะเขามานั่งเล่นที่โต๊ะท่านประธานค่ะ
อ๋อเหรอแล้วยังไงอ่ะ ก็เขาเป็นลูกผมอ่ะ
นี่น้องน้องต้องเรียกพวกพี่ว่าพี่นะถึงจะถูกพี่อะอายุน้อยกว่าแม่น้องอีกมั้ง
ใช่
ไปฟ้องเลยครับผมไม่กลัว ยังไงพ่อผมก็เชื่อผมอยู่แล้ว
อ้าวแล้วทำไมไปโทษเด็ก พวกเราโตกันแล้วนะต้องช่วยกันเตือนน้องสิ
ใครจะไปกล้าบอกว่าแก
ทำงานอย่างสนุกเลยเนาะแกล้งดีกว่า เฮ้ยงู งู
มากแก
ใช่แก อุ้ย แก ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ยงู งู
นู่นไง อย่าไปสนใจเถอะแกฉันว่าโกหกอีกแล้วแหละ เฮ้ยแก
อะไร
ดูดิ นั่นเด็กที่ไหนวะมานั่งเล่นโต๊ะประธานอะ แกไปจัดการดิ
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการเลยแก
นี่น้องเข้ามาเล่นบนโต๊ะท่านประธานได้ยังไง แหมดูท่าดูทางพ่อแม่ไม่น่าจะทำงานที่นี่ด้วย
จริงแก
ออกไปดีกว่าอย่ามาเล่นแถวนี้คนเขาจะทำงานอยู่
ใช่ แกดูดิยังไม่ฟังเลยอะ
นี่น้องบอกว่าให้ออกไปไง
เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ อ๋อมากันแล้วเหรอ
ค่ะท่านประธาน
แก แกไปฟ้องเรื่องที่เด็กมันมาเล่นบนโต๊ะท่านประธานเลย
เดี๋ยวฉันฟ้องเองแก ท่านประธานคะเมื่อกี้เด็กคนนี้ค่ะเขามานั่งเล่นที่โต๊ะท่านประธานค่ะ
อ๋อเหรอแล้วยังไงอ่ะ ก็เขาเป็นลูกผมอ่ะ
อ๋อว่าแล้วเชียวแบบดูหน้าตาผิวพรรณแล้วคือดูแบบเป็นคนมีฐานะพ่อแม่ก็น่าจะเป็นคนที่มีฐานะสูงใช่ไหม
ใช่แกใช่แล้วค่ะท่านประธาน
ใช่ค่ะ
แหมคุณก็พูดเกินไปไม่ต้องพูดชมถึงขนาดนั้นหรอก
ก็มันจริงนี่คะ
งั้นเดี๋ยวผมฝากลูกไว้ก่อนนะครับผมจะไปประชุมแล้ว
ได้ค่ะท่านประธานเดี๋ยวพวกเราอะนะ เดี๋ยวพวกเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะท่านประธาน ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะท่านประธานไปประชุมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ดูแลเองนะน้องนะ ไม่ต้องห่วงนะพ่อไปก็ไม่เป็นไร อ่ะน้องไปนั่งตรงนู้นก่อนนะจ๊ะ แหมแก เมื่อกี้นี่พูดเอาดีเข้าตัวเลยนะ ทีแรกน่ะด่าน้องชอจะชอด
แหมแกฉันก็ต้องแก้ตัวก่อนสิเดี๋ยวถ้าท่านประธานเข้าใจผิดขึ้นมานี่พวกเราโดนไล่ออกเลยนะเนี่ยฉันก็ได้ช่วยแกด้วยไงเห็นไหม
โอ้ย จ้า
ไปไปไปทำงานต่อดีกว่า
คุณลุงคุณป้าครับ คุณลุงคุณป้าครับ
แก น้องเขาเรียก ป้าหรือลุงไหนอะ
นั่นน่ะดิ
อืม
คุณลุงคุณป้าแหละครับไม่ต้องไปมองคนอื่น
นี่น้อง น้องต้องเรียกพวกพี่ว่าพี่นะถึงจะถูก พี่อ่ะอายุน้อยกว่าแม่น้องอีกมั้ง
ใช่ น้องอ่ะพูดจาไม่น่ารักเลยนะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องพ่อเธอ
ไปฟ้องเลยครับผมไม่กลัวยังไงพ่อผมก็เชื่อผมอยู่แล้ว
หืม ปากแรงนะเด็กนั้นนะแก
จริง แต่มันก็เป็นลูกหัวหน้าเราไงเราก็ทำอะไรไม่ได้
เออมันก็อย่าไปสนใจเลย ถ้าเราบอกอะไรไปอ่ะเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ใช่ ทำงานทำงานเดี๋ยวหัวหน้าดุ ดังเกิน
พี่ ผมหิวอะหาอะไรให้ผมกินหน่อยดิ
โอ้ยน้อง พ่อน้องอะนะจ้างพี่มาทำงานไม่ได้จ้างมาหาของกินให้น้อง
โอ้ยแก แกก็พูดแรงไป เดี๋ยวน้องเขาก็ไปฟ้องพ่อหรอก
ก็ฉันหมั่นไส้อะแก
เออนะแกอดทน
เออเออก็ได้
เอองั้นเดี๋ยวน้องรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เอาขนมมาให้ โอเคไหม
ครับ
อ่ะน้อง นี่ขนม
อ่ะนี่ กินแล้วทิ้งด้วยนะอย่ามาทิ้งเพี้ยนพ่านตรงนี้
แกก็แรงเกิน
เออ
ไป
ไม่เก็บให้ด้วยบอกก่อน
ไม่ทิ้งเว้ย ขี้เกียจทิ้งว่ะ ฮึ ไปละอิ่มละ
อะไรกันนี่ ทำไมโต๊ะสกปรกอย่างนี้
แค่แค่ทำวะ
ก็ลูกท่านประธานมั้งแก
ก็ น้องเขามากินอาหารแล้วมาทิ้งเพี้ยนพลาดมาโต๊ะประธานครับ
อ้าวแล้วทำไมไปโทษเด็ก พวกเราโตกันแล้วนะต้องช่วยกันเตือนน้องสิ
ใครจะไปกล้าบอกว่าแก
อ้าว นั่งอยู่ทำไมล่ะมาเก็บไปเรียบร้อยมาสิ
ค่ะ
แทนที่จะด่าลูกตัวเองมาด่าพวกเราเนี่ยนะ
เก็บแก ขออนุญาตเก็บนะคะ
เดี๋ยว ทีหลังอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ทำงานอย่างสนุกเลยเนาะแกล้งดีกว่า เฮ้ยงู งู
แก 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 น่าจะไปอยู่ตรงไหนแก
แกอยู่กันได้หรือเปล่าอยู่ข้างแกป่ะ
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแก แก แล้วทำไมน้องหัวเราะอ่ะหันไปดูสิ
น้องนี่แกล้งกันใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งเว้ย
ไม่ได้แกล้งแล้วไหนงูล่ะ
เนี่ยงูในเกม พี่โตขนาดนี้แล้วยังกลัวงูอยู่เลยเหรอ
ของแบบนี้ใครๆก็กลัวกันนี่ถ้าเจอของจริงนะฉันจะหัวร้อยฟันหักเลย
แกใจะเย็นทำงานต่อเถอะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยไปเล่นข้างนอกดีกว่า
แกนี่จะไม่ติดกับลูกประธานนะฉันตบปากไปแล้ว
โอ้ย
กวนตีนเกินบางทีอะ
จริง ช่างหัวแกอย่าไปสนใจเลย
อุ้ยแก พักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเร็ว
พักเที่ยงแล้วเหรอเออจริงด้วย
อืม หิวหิว
มา รอด้วย
เร็วแล้ว
พวกพี่เดินไปไหนกันวะตามไปดูดีกว่า เฮ้ยงูพี่ช่วยด้วยพี่งูงู
มาก
ใช่แก
พี่ช่วยด้วยพี่งู
อุ้ย แก
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ยงู งู
นู่นไง อย่าไปสนใจเถอะแกฉันว่าโกหกอีกแล้วแหละ
งู งูออกไป
อุ้ยแก
พี่ช่วยด้วยพี่
ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะเสียงแบบนี้อ่ะ ฉันว่ารีบไปช่วยดีกว่าไปแก
ไปแล้วแก
พี่เฮ้ยงูช่วยด้วยช่วยด้วย
น้องน้องเป็นไรไหมเนี่ย
เป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย น้องเป็นอะไรไหม
ให้พวกพี่มาช่วยผมเลยอ่ะ
มีอะไรกันเหรอ
พ่อครับพี่สองคนเนี้ยเขาไม่มาช่วยผมเลยงูจะกัดผมอยู่แล้วครับ
ทำไมเธอสองคนถึงไม่ช่วยลูกฉัน
เออคือพวกเราคิดว่าน้องโกหกอะครับเพราะว่าปกติเวลาน้องมีอะไรให้ช่วยน้องจะโกหกพวกเราตลอดเลย
ใช่ค่ะ น้องโกหกตลอดเลยค่ะ
จริงอย่างที่พี่พูดไหม
ครับ
ทีหลังอย่าหัดเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้นะเห็นไหม พี่คิดว่าเราพูดอะไร หาว่าเราโกหกหมด แล้วคราวหน้าจะไม่มีใครช่วยเราอีก เข้าใจไหม
ครับ
ขอโทษพี่เขาเลย
ขอโทษครับ
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ
ก็ทีหลังก็อย่าทำแบบนี้นะน้อง
ไปกลับบ้านทีหลังไม่ต้องมานะ สร้างแต่เรื่อง ขอบคุณมากนะที่ช่วยดูแลลูกผม ไปกลับไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ ดีค่ะ โอ้ย
พักเที่ยงยังไม่ได้พักเลย ใช้ไปทำงานอีกแล้ว ชีวิต
โอเค ห่วงแต่กินนะ